สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายพาณิชย์ของสายการบินชั้นประหยัด Ryanair ออกแถลงการขู่ว่าจะหยุดให้บริการสนามบินภูมิภาค 10 แห่งของฝรั่งเศส หากรัฐบาลดำเนินการขึ้นภาษี หลังจากที่รัฐบาลฝรั่งเศสนั้นกำลังดิ้นรนเพื่ออุดช่องว่างงบประมาณการขาดดุลที่มากกว่าที่คาดไว้ และการเพิ่มภาษีตั๋วเครื่องบินและเครื่องบินส่วนตัวเป็น 3 เท่า เป็นหนึ่งในมาตรการที่อยู่ระหว่างการพิจารณาในปัจจุบันโดยในแถลงการของทาง Ryanair ได้ระบุว่าขณะนี้ทาง Ryanair กำลังพิจารณาตารางการบินในฝรั่งเศสและคาดว่าจะลดความจุเที่ยวบินไปและกลับจากสนามบินในภูมิภาคของฝรั่งเศสมากถึง 50% ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2568 เป็นต้นไป เนื่องจากในปัจจุบัน Ryanair ให้บริการเที่ยวบินที่สนามบินภูมิภาคขนาดเล็ก 22 แห่งในฝรั่งเศสพร้อมระบุอีกด้วยว่าการขึ้นภาษีจะส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารที่ใช้สนามบินในภูมิภาคเป็นหลักซึ่งการให้บริการโดยสายการบินต้นทุนต่ำเป็นหลักและการขึ้นภาษีจะส่งผลกระทบในวงกว้างมากขึ้นโดย Ryanair อาจย้ายการปฏิบัติการไปยังสนามบินที่ช่วยลดต้นทุนได้อีกด้วย นอกจากนี้บัญชีแพลตฟอร์ม X ของ Ryanair ยังตั้งเป้าในการตอบโต้กลับสำหรับใครก็ตามที่ทวิตข้อความแสดงความไม่พอใจไปยังบัญชีอย่างเป็นทางการของสายการบินแห่งนี้อีกด้วย